Welcome to Learning English with Teacher Sandy. สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่รายการ Learning English with Teacher Sandy นะคะทุกคน เป็นรายการเรียนภาษาอังกฤษนะคะทุกคน
Hi.
เนื่องจากช่วงนี้โควิดนะคะทุกคนไม่สามารถให้ทุกคนมาโรงเรียนได้ ดังนั้นทุกคนก็ต้องมาเรียนออนไลน์กัน
Hi.
ส่วนเนื้อหาวันนี้นะคะทุกคนเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากๆเลยอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมตอนเย็นๆเนี่ยมันจะมีบรรยากาศแบบเนี้ยทางทีวีทุกคนนึกออกไหมนึกออกหรือยังว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไรนึกออกยังนึกออกยังนี่สภาพอากาศใช่ไหมฮะทุกคน วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ weather weather เป็นเรื่องของสภาพอากาศนั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะคะแบ่งเป็น 2 EP ด้วยกันนั่นเองสำหรับ EP แรกเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ weather สำหรับ EP ที่2นะคะเป็นการถามและตอบเกี่ยวกับสภาพอากาศนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียน EP 1 กันเลย
Hi.
มาดูคำแรกกันนะทุกคน คือบรรยากาศมันแบบ ไม่มีแดดมองอะไรก็ไม่เห็นนึกออกไหมแสดงว่ามีอะไรเยอะ มีเมฆมาก ดังนั้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่ามีเมฆมากคืออะไร ถ้ายังไม่รู้มาออกเสียงพร้อมกันเลย cloudy cloudy C L O U D Y cloudy ก็คือมีเมฆมากนั่นเอง
Hi.
สำหรับคำต่อมาโอ้ลมแรงมาก Oh my god ลมแรงมาก แสดงว่าอากาศวันนี้เป็นยังไง ลมแรง และคำว่าลมแรงคืออะไร พูดพร้อมกัน windy windy ออกเสียงพร้อมกันจ้ะ windy W I N D Y windy อีกรอบหนึ่ง windy ก็คือทำไม มีลมแรง โอ้ ลมแรงมาก เสียทรงหมดแล้วเนี่ย ได้อยู่
Hi.
สำหรับคำต่อไปอู้ไม่มีร่มเลยอ่ะทำไงดี โอ้ยสำหรับคำนี้นะคะทุกคน rainy rainy R A I N Y ออกเสียงพร้อมกัน rainy อีกหนึ่งรอบ rainy rainy คืออะไร มีฝนตก
Hi.
สำหรับคำต่อไปนะเด็กๆ มองไม่เห็นเลยอะนึกออกไหมบางทีแบบตอนเช้าๆหรือแบบจะมืดแล้วมันจะมองไม่เห็นน่ะ มันมีอะไรบางอย่าง บังเอาไว้อะ เหมือนควันแต่ก็ไม่ใช่มันเยอะกว่า นี่คืออะไรอะดังนั้นคำศัพท์คำนี้คือ foggy foggy F O G G Y ออกเสียงพร้อมกัน foggy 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 คืออะไร foggy ก็คือมีหมอกหนาหรือเต็มไปด้วยหมอกนั่นเองนะทุกคน
Hi.
สำหรับคำต่อไปคำนี้คือแบบโอ้ my god แสบตาไปหมดแล้วว่ามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะจ้ามากทุกคนพอนึกออกอย่าง คำนี้คือว่าอะไร จ้ามากเหมาะสำหรับการตากผ้าสุดๆใช่ไหม คำศัพท์คำนี้คือ sunny sunny ออกเสียงพร้อมกัน sunny sunny S U N N Y ออกเสียงอีกรอบพร้อมกัน sunny sunny โอเคเก่งมากเด็กๆ เราเปิดหน้าต่างออกไปใช่ไหมแล้วก็แบบ oh my god sunny the sun I love you it's sunny today I love sun I love sunny
Hi.
ทุกคนรู้ไหมว่าคำนี้มันคืออะไรนะ Oh no! อ๋อทุกคนนะฉันหนาวมากเลยนะ ฉันอยากจะบอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้วนะอากาศมันเย็นมากเลยนะ ทุกคนพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าคำนี้คือคำว่าอะไรฮะ โอเค เรามาดูคำนี้กัน snowy snowy S N O W Y snowy ออกเสียงพร้อมกัน snowy อีกที่หนึ่ง snowy very good สำหรับคำว่า snowy มันก็คือหิมะตกหรือปกคลุมไปด้วยอะไร หิมะนั่นเอง It's snowy today. Oh my god, today is very cold because outside is a lot of snowy. Okay เราไปดูคำต่อไปกันเลย
Hi.
<gasps> Oh my god ว้าว เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนได้ยินไหม ทั้งลม Oh my god ช่วยด้วย ชอบอากาศแบบนี้เราเรียกว่า stormy stormy S T O R M Y stormy stormy ออกเสียงพร้อมกัน stormy stormy ก็คือมีพายุ มีมรสุมนั่นเอง ถ้าเกิดแบบนี้นักเรียนไม่ควรออกจากบ้าน ควรอยู่บ้านเพื่อความทำไม ปลอดภัย ปลอดภัย แล้วมาดูคำต่อไปกัน
Hi.
<gasps> เสียงดังมาก Oh my god ช่วยด้วย ได้ยินเสียงไหม น่ากลัวมาก เขาเรียกว่า thundering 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 ออกเสียงพร้อมกัน thundering T H U N D E R I N G thundering ออกเสียงพร้อมกัน thundering thundering อีกรอบหนึ่ง very good thundering คำว่า thundering ก็คือฟ้าร้องนั่นเอง มันจะเวลามีพายุใช่ไหมฮะทุกคน มันก็จะเกิดการ thundering เสียงฟ้าร้อง ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน อย่าออกจากบ้านเลยนะ เรามาดูคำต่อไปกัน
Hi.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย น่ากลัวมาก เห็นไหมอู้ น่ากลัวมาก คำนี้คือทุกคนรู้แล้วใช่ไหมความหมายของคำนี้คืออะไร เรามาดูคำศัพท์คำนี้กัน lightning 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 ออกเสียงพร้อมกัน lightning โอเค มา lightning very good อีกหนึ่งรอบ lightning lightning ก็คือฟ้าแลบ มันก็จะคู่กับฟ้าร้อง ฟ้าแลบและที่มันเป็นแบบพวก stormy คำนี้มันจะ มาด้วยกันเลยนะฮะ stormy thundering lightning มาด้วยกันเลย 3 คำเนี้ย ดังนั้นอะไรเพื่อความปลอดภัยทำไมอยู่ไหน อยู่บ้านจ้า
Hi.
และนี่คือ 9 คำศัพท์เกี่ยวกับ weather เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเด็กๆ 1. Cloudy cloudy 2. Windy windy 3. Rainy rainy 4. Foggy foggy 5. Sunny sunny 6. Snowy snowy 7. Stormy stormy 8. Thundering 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 และคำสุดท้าย lightning lightning
Hi.
โอเค ก็จบลงไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับ 9 คำศัพท์เกี่ยวกับ weather สภาพอากาศนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทุกคนได้ทำกันง่ายๆที่บ้าน เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดง่ายๆที่บ้านนะฮะเด็กๆ แบบฝึกหัดก็คือให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ วันนี้ที่เรียนมาลงในสมุดของนักเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษและความหมาย แล้วก็นักเรียนก็ไปออกเสียงให้คุณผู้ปกครองฟัง เท่านั้นเอง เพียงแค่นี้บทเรียนในวันนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วง่ายๆ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดของตัวเองนะฮะ อาจจะเป็นสมุดวิชาภาษาอังกฤษ หรือนักเรียนจะใช้สมุดเล่มอื่นก็ได้ เขียนชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนเอง เขียนคำศัพท์และความหมาย เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวนักเรียนต้องเตรียมสมุดของตัวเองไว้ส่งเมื่อโรงเรียนสามารถเปิดเป็นปกติ และเราจะเก็บคะแนนกันทุกวันทุกครั้งที่มีเรียน สำหรับใครที่เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพ ส่งคุณครูประจำชั้นเพื่อเป็นการเช็คชื่อว่านักเรียนได้ทำงานชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เป็นบทเรียนสำหรับชั่วโมงนี้สำหรับ EP 1 นี้ก็มีเพียงเท่านี้เป็นเรื่อง weather นักเรียนอย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามชม EP 2 กันสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไปนะ บาย